สวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านมาชม ขบวนแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เอาภาพสวยๆมาฝากนะครับ เป็นขบวนแห่จาก ซุ้มวัดต่างๆ ที่ชาวบ้านร่วมกับชุมชนต่างๆนะครับทำเข้าประกวดนะครับ เพื่อเป็นงานประเพณีประจำจังหวัด อุบลราชธานีครับ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 นะครับ เป็นวันเข้าพรรษานะครับ จัด ยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับ แกะสลักได้สวยงามมากครับ เทียนพรรษานะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ เมืองดอกบัวนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ก็เป็นภาพเทียน หล่อเป็น รูปภาพต่างๆนะครับ แล้วก็แกะสลักอย่างสวยงามนะครับ ครับ นักท่องเที่ยวก็ เข้าชม ขบวนต่างๆนะครับ มีทั้งนางรำ ฟ้อนเซิงนะครับ เป็นขบวนแห่ที่สวยสดงดงามมากนะครับ การแกะสลักก็ฝีมือช่างสุดยอดมากเลยครับ แกะได้สวยงามมากครับ แล้วก็การเดินทางนะครับก็ ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะเทียน เจอความร้อนหรืออะไรต่างๆ ก็อาจจะละลายได้นะครับ นี่นะครับ แกะสลักอย่างสวยงามเลยนะครับ งานปาณีตมากนะครับ งดงาม ใช้เวลาหลายเดือนนะครับ กว่าจะแกะสลักเสร็จลักษณะนี้นะครับ ต้อง